หลังจากที่หยุดเสาร์อาทิตย์ไปนะครับ แล้วก็จันทร์อังคารนะครับ เราก็ในส่วนที่เป็นของการสร้างโมเดลบ้านนะครับ ก็จบนะ แล้วผมก็ส่งแบบให้กับสถาปนิกนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันวิศวกรนะครับนะอาจารย์เป้าก็เข้ามาช่วยเขียนงานโครงสร้างนะครับนะซึ่งทำให้ผมได้แบบมาละงานโครงสร้างนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมานะครับทำในส่วนที่เป็นงานถอดปริมาณวัสดุนะครับ ซึ่งตรงนี้เองมีความสำคัญมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะนะครับทำตัวอย่างคำนวณเหล็กให้ดูนะว่าผมคำนวณยังไงด้วยหลักการ easy bim นะ จริงๆมีหลายวิธีในการคำนวณนะครับ เอาง่ายๆก่อนเดี๋ยวผมดู บี หนึ่ง ก่อนนะ ในส่วนที่เป็นคาน บี หนึ่ง นะครับนะคาน บี หนึ่ง ก่อนตรงนี้นะคาน บี หนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวผมทำยังไงนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะ capture นะครับเอาคาน บี หนึ่ง เนี่ยเข้าไปข้างในก่อนนะเพื่อจะดูว่าคานอยู่ตรงไหนนะครับ ปกติแล้วผมจะใช้โปรแกรมนะ Hyper Snap นะครับในการทำงานนะ ก็จะ snap เข้าไปครับอย่างนี้ อ่าแล้วก็เราก็ save นะครับ save ไว้ ตรงไหนก็ได้อ่าเดสก์ท็อปก็ได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ insert เข้าไปในโปรแกรม SketchUp นะครับ ตรงนี้ นะ ไฟล์ import แล้วก็เลือกภาพนะครับ เลือกเป็น image นะ import เข้าไปเลยครับ แล้วก็ ลากเราก็ได้แปลน ในส่วนตัวนี้ขึ้นมานะครับง่ายๆเลยนะ แล้วก็อันนี้อันนี้ก็คือหน้าตัดคานแล้วก็มาเราก็ copy ครับนี่ตรงนี้ นะครับ อ่ารู้สึกเสาก็จะมีเบอร์เดียวนะ เสาก็จะมีเบอร์เดียวเลย คือบ้านง่ายๆนะครับไม่ไม่ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ save as นะครับ อันนี้คือหลักการทำงานนะอ่าอันนี้ทุกคนตามมาได้เลยนะครับ ก็ไฟล์ import แล้วก็เอาไปวางนะครับ เราก็จะได้ตัว นะ เดี๋ยวก่อน ไม่เป็นไร scale เอาครับ โอเคนะครับ ผมไปที่หมวดงานนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนหลายคนอาจจะงงเฮ้ยนี่ทำอะไรอยู่แล้วคนมาดูทีหลังนะครับก็นี่คือผมทำนะครับ การฝังวัสดุ นะครับตอนพอตอนนี้เองเนี่ยอย่างที่บอกไว้เราจะเอาโมเดลเป็นตัวนำ แต่ตอนนี้แบบก่อสร้างเนี่ยใช้ AutoCAD ทำเพราะว่าทางทีมสถาปนิกเขียนแบบให้เราเนี่ยครับเขาใช้ layout ไม่เป็นแล้วผมเองก็ไม่ว่างนะครับดังนั้นเองเนี่ยก็เลยต้องใช้ AutoCAD เขียนแบบ แต่เราจะใช้แบบ AutoCAD เนี้ยยื่นขอ อนุญาตก่อสร้างเท่านั้นเองนะ ยื่นขอปุ๊บก็จบแล้วเราจะไม่ใช้อีกเลยนะครับนะเราจะใช้โมเดล bim นะในการบริหารงานทางวัสดุและอุปกรณ์ต่างๆนะครับเดี๋ยวจะพยายามทำเป็นตอนๆไว้ให้นะนะครับให้เห็นว่าทำยังไงจริงหรือเปล่าเราจะเริ่มตั้งแต่การวางแผนเลยนะครับอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาคำนวณในส่วนที่เป็นนะครับ ปริมาณเหล็กเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากหยุดหยุดวันแม่วันนี้นะครับ แล้วพรุ่งนี้ผมจะเอาแบบไปยื่นขออนุญาตก่อสร้างร่วมกับ เอาโมเดลเนี้ยไปคุยกับผู้รับเหมา เพื่อแจกแจงวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะว่ามันตรงกันหรือเปล่านะนะนะครับ เพื่อจะได้ควบคุม budget ให้ได้หนึ่งล้านนะครับสองแสนบาทนะนะครับอ่ะเรามาดูหลักการในการคำนวณโครงสร้างก่อน นะครับ ราคาก็ได้แล้วนะ ตอนนี้ผมก็จะมาที่ในส่วนที่เป็นผมปิดงานหมดงานสถาปัตยกรรมก่อน นะครับ แล้วปิดโครงสร้างหลังคาก่อน งานโครงสร้าง หลังคาปิดไปก่อนนะครับโอเคตอนนี้เรามาดูคานนะครับคาน ซึ่งผมก็ตอนนี้คานของผมเนี่ยผมใช้เป็น จี บี หมดเลยซึ่งตอนนี้ไม่ใช่ละ ก็หลักการอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะแบ่งหมวดงานเป็น นะครับใช้หลักการคือ color by layer คือเหมือน AutoCAD นะครับ SketchUp เนี่ยปรับได้เป็น color by layer color by tag ครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเริ่มนะครับเอาคานเนี่ยมาวาง นะครับเพื่อกำหนดนะครับคล้ายๆกับนะครับกำหนดว่าคานของผมอยู่ตรงไหนนะตามเบอร์ที่วางไว้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมทำ บี หนึ่ง ก่อนแล้วกัน บี หนึ่ง นะครับวิธีการก็คือดูแล้วก็ดูตามนี้ครับเนี่ยวิธีการเลือกก็ดู บี หนึ่ง อยู่ตรงไหน จริงๆอะผมต้องผมต้องทำสองจอนะจะดีกว่า นะ นะครับ อ่ะแล้วก็มาวางดูง่ายๆแบบนี้ครับไม่มีอะไรยาก ที ดี นะ บี หนึ่ง นี่คือ บี หนึ่ง นะครับ ชิปค้างไว้อันนี้คือ บี หนึ่ง นะ ตรงนี้คือ บี หนึ่ง นี่คือ บี หนึ่ง นี่คือ บี หนึ่ง บี หนึ่ง ยาวเลยครับ อ่านี่คือ บี หนึ่ง นี่คือ บี หนึ่ง นะครับแล้วก็ บี หนึ่ง แล้วก็นี้ บี หนึ่ง อ่าเรียบร้อยครับเราก็จะได้ บี หนึ่ง ครบละ บี หนึ่ง ครบแล้วนะ โอเคครับ อ่าไม่ครบแล้วเดี๋ยวเช็คอีกทีไม่เป็นไรครับสีจะบอกเองนะผมกดนะครับใช้กูดิก แอล เอ ช่วยนะ structure แล้วขีด บี หนึ่ง ครับ แล้ว Ctrl Enter นะปุ๊บคานผมจะเปลี่ยนสีเป็น บี หนึ่ง ทันทีครับจบละ ต่อไป บี สอง ครับ นะอันนี้ บี สอง อ่ะไล่มาเลยครับ บี สอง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  นี่เอาง่ายๆเลยนะ บี สอง ครับ บี สอง อันนี้ แล้วก็อันนี้ก็ บี สอง บี สอง อ่า อ่าคานตอนนี้ผมหายไปไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเสริมเดี๋ยวเสริม บี สอง บี สอง นะครับแล้วก็ บี สอง หมดเลยฝั่งนี้ อันนี้ บี สอง บี สอง บี สอง อ่ะตัวนี้ครับ บี สอง อันนี้คือ บี สอง อ่าไปกดโดน grid line เฉยเลย ลืมปิด grid line บี สอง คือเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูสีได้ครับเดี๋ยวสีจะบอกเอง บี สอง นะเดี๋ยวสีจะบอกเองครับอันนี้ก็ บี สอง เหมือนกัน ฝั่งตรงข้ามก็เป็น บี สอง บี สอง ชิวๆครับไม่มีอะไรมากนะไม่ซับซ้อนนะครับ บี สอง อ่ะเรียบร้อยนะครับเราก็ใส่ บี สอง อ่ะ K แล้วก็ S ขีด บี สอง แล้วก็ Ctrl Enter ครับเรียบร้อยแล้วก็ได้สีใหม่มาละนี่เห็นไหมครับก็ตรงนี้มีคาน นี่ครับนะ อ่า เรียบร้อยครับแล้วก็ได้ บี สอง มาเรียบร้อยนะ easy and fun นะครับ โอเคตอนนี้เราก็จะได้นะครับมาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปต่อไปเดี๋ยวเรามาใส่ในส่วนที่เป็น บี สาม ซึ่ง บี สาม เนี่ยคานเรามีแค่มีแค่ บี สาม กับ บี สี่ ดังนั้นเองเนี่ยนะครับเราก็ใส่ บี สี่ ก่อนดีกว่าเพราะ บี สี่ มันมีไม่กี่ตัว นะครับ บี สี่ มีไม่กี่ตัวนี่ บี สี่ เพราะว่า บี สี่ ก็ใส่ครบแล้วก็จบนะครับ ที่เหลือก็เป็น บี สาม ถูกไหม โอเคอันนี้คือ บี สี่ ครับ บริเวณห้องน้ำคือ บี สี่ นะครับ อ่า บี สี่ อ่ะนี่คือ บี สี่ อ๋อนี่อันนี้มีมีการเสริมเพิ่มตรงนี้ครับ นี่คือการทำงานนะนี่บอกไว้ก่อนว่าผมเองก็ใช้หลักการอย่างเงี้ยในการทำงานนะครับ เราก็ easy นะเห็นไหมครับว่ามัน simple มากๆเลยผมเองก็ไม่ใช่วิศวกรนะครับจ๋านะแต่แต่เนี่ยมันเหมือนเลโก้อะผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ยมันเหมือนเลโก้ นี่ครับเนี่ย นี่ บี สี่ นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีคานมีคานเพิ่มเข้ามา อ่า โอเค ก็ บี สี่ ครับตรงนี้ บี สี่ อืมผมไม่แน่ใจตรงนี้ บี สี่ หรือเปล่านะ อ่ะเดี๋ยวผมขอใส่ ใส่เพิ่มเข้าไปว่า บี สี่ ตรงนี้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแก้เพราะง่ายมากเพราะเราเราใส่ไปแล้วไง ตอนนี้ก็ใส่สีเข้าไปก็จบแล้วครับ อ่านี่คือ บี สี่ แล้วก็ที่เหลือครับก็เป็น บี สาม ถูกไหมที่เหลือคือ บี สาม เดี๋ยวเราตรวจอีกทีไม่เป็นไรครับใส่ database ไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมันจะแก้ได้ครับไม่เป็นปัญหาอะไรเพราะเราใส่ใส่ database ไปแล้วมันก็จบครับ อ่ะ S บี สาม นี่ทำให้ดูนะนี่ทำให้จริงๆนะครับให้ดูนะ อ่า บี สาม นี่สีมันเหมือนไปหรือเปล่า เออ บี สาม สีมันนี่สีไม่แตกต่างกันเลยเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีให้มัน โทนมันต่างกันหน่อย บี สี่ ก็เอาสี แล้วก็ B บี สอง เอาสีฟ้าอ่อน อ่ะโอเคครับ ตอนนี้เมื่อได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลบในส่วนที่เป็น อ่า ตัวคานตัวคานก็น่าจะหมดละไม่ไม่มี layer แล้วนะครับ อ่ะโอเคครับต่อไปต่อไปเดี๋ยวผมจะเริ่มมาคำนวณเหล็กนะครับเดี๋ยวผมขอนะครับ ไปเขียนในในตัวอื่นนะ อ่ะเอาตัวแรกก่อน บี หนึ่ง ก่อนคาน บี หนึ่ง เนี่ยสองเหล็กบนนะครับ เหล็กบนสอง ดี บี สอง เหล็กล่างสอง ดี บี สอง แล้วก็กลางคานก็เหมือนกันนั่นเองเนี่ยอันนี้คือไม่มีเสริมพิเศษเลย นะครับแล้วก็เหล็กปลอก อาร์ บี เก้า หนึ่งจุดห้า โอเควิธีการดูและคำนวณนะครับทำยังไง ผมจะไปสร้างตัวใหม่ขึ้นมาตรงนี้ครับ คือมันมีหลายวิธีนะวิธีคือเราสามารถจะเอาเอาไปเป๊ะได้หรือเราจะใช้วิธีการคำนวณต่อเมตรได้ อ่ะผมเอาดึงมาเลยนะ ดึงดึงมาสี่เมตรเลยนะครับ อ่าแล้วตอนนี้ผมก็จะนะครับ อย่างนี้เลยก็ง่ายดีผมจะ offset นะครับ อันนี้คือ ระยะ covering สามเซนแล้วกัน เอา สองจุดห้า ดีกว่าเพราะว่ามันมันจะมันจะมากกว่าเกินดีกว่าขาดนะอ่ะ สองจุดห้า เซนระยะ covering นะ อันนี้คือระยะเหล็กปลอก นี่ครับ อ่ะลากมาสี่ อันนี้ก็เหล็กปลอก นะครับอ่ะเดี๋ยวผม copy เหล็กปลอกมาคร่าวๆคร่าวๆนะครับ อ่ะอันนี้ก็เหล็กปลอกครับ เนี่ยเหล็กปลอกเนี่ยนะครับผมจะ make group ด้วยกันนะ แล้วผมตั้งชื่อ layer ว่า เอส ดี บี สิบสอง นะครับ อ่าอันนี้คือ layer ดี บี สิบสอง ส่วนตัวเนี้ยคือ อาร์ บี เก้า นะครับ อาร์ บี เก้า นะซึ่งเดี๋ยวผมจะนะครับ มันคือ อาร์ บี เก้า นะก็คือเก้ามิล แล้วผมจะทำระยะทาบนิดนึงนะ อ่าอ่ะหกเซน ตรงนี้ก็หกเซน ง่ายมากครับ easy and fun นี่ครับได้ละก็จริงๆมันมีระยะโค้งด้วยแต่ผมเผื่ออีกทีนึงไม่เป็นไรผมอยากเสียเวลาเพราะว่าเล็กน้อยนะตรงนี้ estimate ครับก็ make group ผมจะตั้งตรงนี้ว่าเป็นนะครับ เอส อาร์ บี เก้า เรียบร้อยครับตอนนี้ผมก็จะมาใส่ เข้าไปตรงนี้ นี่ครับ นี่ละได้ละนะครับเนี่ยเสร็จละก็ไอตัว อาร์ บี เก้า เนี่ยเดี๋ยวผมแทงเข้าไปในเสาเนี่ยนะครับนะก็มันจะมันจะวิ่งตามกึ่งแกนของแกนของเสาอะนะซึ่งตัวเสาของผมตัวนี้มันอยู่ที่ระยะ เอ่อ เสาของผมมันอยู่ที่ระยะ อ่ะผมเอาสามเซนระยะ covering ครับ แต่ตอนนี้ผมต้องการแทงเข้าไปเต็มที่ระยะเสาเลยอะนะครับเกินดีกว่าขาดไม่เป็นไรครับเราเราเราเกินดีกว่าขาดเนาะ estimate อะเอาอะไรมากผมก็เอาไปเลยครับเนี่ยจุดหนึ่งห้า คือเข้าใจไหมในช่วงนี้ แอล โอ ดี เนี่ย bim เนี่ยมันยังมันยังในช่วงหยาบอยู่ผมก็ใช้หลักการแบบนี้คือเกินดีกว่าขาด นะเพราะผมทำเองอยู่แล้วนี่ผมจะกลัวทำไมนะครับ เดี๋ยวหน้างานจริงค่อยว่าอีกทีตอนนี้ผมอยากรู้เลยเลยว่า budget ผมอะถึงพอหรือเปล่าเฉยๆ อ่ะโอเคเรามาดูกันว่าเหล็กตัวนี้ครับจะมีเท่าไหร่บ้างนะผมก็จะมาที่ plugin bim ของผมนะ แล้วก็ เข้าไปนะครับออนไลน์ต้องออนไลน์นะทุกคนจะได้ฟรีนะครับ นะแล้วก็ ก็จะมาวัดเลยครับ ก็ใช้นี่เพิ่มข้อมูลแล้วก็เรามีเหล็กอยู่แล้วมาที่แท็กครับ นี่แล้วก็ ตัวนี้ครับ แล้วก็ใช้หลักการคือ อ่านความยาวเล้ง แล้วก็กด apply ครับ มาคำนวณเลยครับว่าเนี่ย เห็นไหมครับว่าเนี่ยอันนี้อันนี้คือ นี่คือความยาวของมัน สี่เมตร สี่เมตรเนี่ยนะครับผมต้องการจะต่อเมตรเนี่ยผมก็ใส่ factor ตัวเนี้ย คือหนึ่งส่วนสี่ซึ่งคือ ศูนย์จุดสองห้า นั้นมันจะเป็นความมันจะเป็นน้ำหนักต่อเมตร เข้าใจไหมครับนี่คือน้ำหนักต่อเมตรเนี่ยมันจะขึ้นเนี่ยนะครับ เนี่ยถ้าผมกดตัวนี้ครับอันนี้คือ ดี บี สองใช่ไหมมันขึ้นเส้นประแบบเนี้ย แล้วก็อันนี้คือนี่ อ่ะโอเคก็ผมจะนะครับ ใส่ในส่วนที่เป็นนะครับน้ำหนัก นะครับ factor นะ เนื่องจากว่า factor เนี่ยมันคือน้ำหนักก็คือ ศูนย์จุดสองห้า ต่อเมตรนะ เดี๋ยวผมจะใส่นั่นด้วย น้ำหนักต่อเมตรด้วย มันคือจุดสองห้า คูณ ศูนย์จุดสี่เก้าเก้า อันนี้คือน้ำหนักกิโลกรัมต่อต่อเมตรนะครับของเหล็กนะครับ อาร์ บี เก้า นะ round bar นะครับคำตอบคือ ศูนย์จุดหนึ่งสองสี่เจ็ดห้า ผมก็จะมาใส่ตรงนี้ factor ครับ ศูนย์จุดหนึ่งสองสี่เจ็ดห้า นะครับอ่า โอเคต่อไปเรามาดูตัวนี้ ตัวนี้คือ ศูนย์จุดสองห้า คูณกับ ศูนย์จุดแปดแปดแปด อันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็น ดี บี สอง ครับ คือ ศูนย์จุดสองสองสอง ตัวนี้ factor คือ ศูนย์จุดสองสองสอง และน้ำหนักตรงนี้ครับจะกลายเป็นกิโลกรัม เอาละเดี๋ยวผมจะ refresh นะครับปึ๊บ งั้นสรุปนะครับว่าตอนนี้ครับ ถ้าผมกด ตารางนี้ออกมานะครับ มันจะคำนวณนะครับว่าตอนนี้เองนะครับคานตัวนี้ครับ จะใช้เหล็ก ดี บี สิบสอง นะครับคือ นี่ สามจุดห้าห้าสอง นะครับ สามจุดห้าห้าสอง อ่ะเรามาดูว่าจริงหรือเปล่า สามจุดห้าห้าสอง หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต่อเมตรนะ อันนี้ก็ต่อเมตรนะครับเพราะว่าถ้าผม ถ้าผมเอาเอาสี่ออกไปเนี่ยมันก็คือนะครับแล้วนี่ความหมายคืออะไร คาน บี หนึ่ง นะครับจะมีเหล็ก เท่านี้ครับอ่ะแล้วความหมายคืออะไรครับเราก็กลับมาที่ตัวโมเดลของเราครับ ในการคิดราคานะ อันนี้อันนี้โชว์หลักการ bim ให้ดูนะครับ แล้วเราก็มาใส่ factor ตรงนี้ครับใน เอาละเพิ่มข้อมูลครับเข้าไป นะครับเพิ่มข้อมูลของเราก็คือตอนนี้ layer เราจะมีนะครับ บี หนึ่ง ผมอ่านความยาวนะครับเป็น length นะ อ่าโอเค บี หนึ่ง ครับ apply เลย ตอนนี้ครับผมจะมี บี หนึ่ง เข้ามาแล้วความยาวคานทั้งหมดครับ บี หนึ่ง นี่ครับ เอช บี หนึ่ง นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ refresh ก่อนนะ อ่านี่ครับ บี หนึ่ง มาละนี่ length length บี หนึ่ง นะ บี หนึ่ง เนี่ยจะอยู่ในหมวดงานอะไร หมวดงานที่ เอ่องาน โครงสร้างนะครับ อ่าหมวดงานที่หนึ่งมางานโครงสร้าง งานเหล็กเสริมครับเอาละก็ตรงนี้ครับผมจะใส่เป็น ดี บี สิบสอง ดี บี สิบสอง นะครับ จะใส่เป็น ดี บี สิบสอง นะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็น ดี บี สิบสอง นะครับ อ่า ดี บี สิบสอง ผมก็จะ enter เข้าไปครับ ดี บี สิบสอง เอาละตอนนี้ ดี บี สิบสอง เนี่ยมันมีเท่าไหร่ นะครับมันมีเท่าไหร่แล้วก็ใส่เข้าไปแค่นั้นเอง ก็นะครับ factor เราคือนะครับเม็ดหนึ่งมีเท่าไหร่กลับไปดูตัวนี้ เม็ดหนึ่ง ดี บี สิบสอง มี สามจุดห้าห้าสอง นะครับ สามจุดห้าสอง ตอนนี้เราก็ใส่ factor ตัวนี้เข้าไปเลยครับ สามจุดห้าห้าสอง สามจุดห้าห้าสอง ต่อเมตรนะครับแล้วตรงนี้เปลี่ยนแปลงเป็นกิโลกรัมเลย อ่ะ แล้วก็กิโลกรัมละ อ่ากิโลกรัมละเท่าไหร่ดีกิโลกรัมละ ยี่สิบ ยี่สิบสองบาทอ่ะสมมตินะ ค่าแรง ห้าบาท นะครับ แล้วเวสสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อันนี้อันนี้ใส่ไปเลยนะสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะโอเคครับตอนนี้เราจะรู้เลยว่า ดี บี สองเนี่ย นะครับมันมีเท่าไหร่เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนโมเดลเปลี่ยนแบบไปนะ Data ติดไปเลย refresh นะ แล้วผมก็กดนะครับเนี่ยบอมออกมาเนี่ยโครงสร้างเนี่ย จะเห็นนะครับว่าตอนนี้มันก็จะมี ดี บี สอง ขึ้นมาตอนนี้ก็คือ หนึ่งร้อยสามจุดเก้าสามสอง กิโลกรัม นี่คือหลักการคิดง่ายๆนะครับในการทำงานซึ่งถ้าผมอยากจะให้ให้มันละเอียดกว่านี้ผมอาจจะยกเหล็กมาเลยก็ได้ ก็คือยกเหล็กมาวางเลยก็ได้แต่ตอนนี้ผมใช้หลักการคำนวณแบบนี้ง่ายดี ดีกว่าไปนั่ง Excel อย่างเงี้ยเคลียร์ครับ นะอันนี้คือการคำนวณนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะลองใส่นะครับให้ครบทุกคานแป๊บเดียวเองครับเราก็จะรู้เลยว่าบ้านหลังนี้นะครับมีเหล็กเท่าไหร่ซึ่งถ้าเป็นช่างทั่วไปนะครับไม่ต้องเก่ง Excel เท่าไหร่เนี่ยทำแบบนี้ใช้ใช้ทำเองครับแล้วก็ใส่ Data เข้าไปก็ง่ายเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่นะครับให้ครบเลยแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะเป็นยังไงอันนี้เราอยู่จากวัน วันตอนนี้วันอยู่วันอังคารก็ผมเริ่มงานจริงๆก็วันวันอังคารที่แล้ว พุธพฤหัสศุกร์ นะครับ สี่วันเสาร์อาทิตย์อันนี้ผ่านมาเจ็ดวันละนะครับซึ่งก็จะยื่นขออนุญาตก่อสร้างแล้วก็ราคาเดี๋ยวเราจะมาดูวัสดุก่อสร้างกันนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้าผมเคลียร์เรื่องราคาได้ว่าไม่เกินล้านสอง แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองมาทำให้ดูเลยว่านะครับโมเดลที่ควบคุมงานเป็นยังไงแต่นี่คือโมเดลเบื้องต้นก่อน เน้นความเร็ว เน้นปริมาณงานเคลียร์ปัญหานะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเป็นผมเรียกว่าเป็นนะครับโมเดลสำหรับการเคลียร์กันนะในช่วงนี้เขาเรียก pre-construction นะครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้าผมขอให้ก่อสร้างเสร็จปุ๊บเมื่อไหร่แล้วได้ผู้รับเหมาปุ๊บ นะครับได้ consult ปุ๊บนะ consult มีเยอะแยะเลยตอนนี้จะช่วยผมนะครับเราก็จะเริ่มมา Model for Construction นะครับที่ผมเรียกว่า ทรี ดี Construction Modeling นะแล้วเราจะเริ่มทำนะครับเช็คทุกอย่างวัสดุนะจะไม่ให้เหลือเศษเลยจะทำแบบให้เป๊ะทุกคนทุกอย่างนะครับลองดูได้ว่า SketchUp มันดีกว่า AutoCAD ยังไงในช่วงการควบคุมงานช่วงการคิดราคาก็ดีกว่านะแต่มันแพ้อย่างเดียวตอนนี้ แพ้ตรงที่ยื่นขอให้ก่อสร้างเพราะว่าคน ไทยส่วนใหญ่นะครับทำนานแล้ว AutoCAD ดังนั้นเราก็ปล่อยหน้าที่ของ AutoCAD ไปนะครับแต่จริงๆ Layout ก็ทำได้นะพอดีผมไม่ว่างช่วงนี้เฉยๆถ้าทำ Layout ได้เนี่ยก็มีเวลาเนี่ยประมาณสักสองสามวันผมก็เขียนแบบได้ละนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาต่อดูว่าผมใส่เหล็กครบยังไงนะเดี๋ยวเราดูโมเดลนะแต่เดี๋ยวถ้าผมไปยื่นขออนุญาตก่อสร้างเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปมาให้ดูนะว่าผมยื่นขออนุญาตก่อสร้างยังไงแล้วแบบเป็นยังไงนะครับ